สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะ ในคลิปนี้ก็นำเสนอในเกมของ tacticool นะครับผม พร้อมหรือยังอ่ะ พร้อมแล้วก็ไปครับผม ตอนนี้เพื่อนพร้อมกันหมดทุกคนแล้วนะ มาพร้อมแล้วไปเลยครับ แต่คุณไบอันนี่ผมเกรงผมเกรงว่าคุณไบอันนี่จะไม่พร้อมนะ เพราะว่า ตะกี้หลังไมค์มาว่าแกแบตแกเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณไบอันนะครับ แล้วก็ถ้า ผู้ชมนะครับ ที่ชมอยู่พร้อมแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งปุ้งปิ้งมุ้งมิ้งปุ้งปิ้ง <laughs> ให้กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวก็ไปรับชมต่อเดี๋ยวผมเปิดวาร์ปให้นะแป๊บนึง เอาล่ะเปิดวาร์ปมาก็มาเจอเลยครับ เจอทีม deathmatch นะ สนามยิงปืนด่านถนัดเลยดีกว่า ด่านนี้ด่านถนัดนะมาพร้อมกันนะครับ กับคุณไบรอันนะ คุณหลีนะครับผม คุณแม่คุณหลีนะ คุณกิฟต์นะครับ แล้วก็คุณโทลิตนะครับ ผมตอนนี้อ่าทักทายนะครับ วิ่งทักทายนะ ไปครับลุยต่อ หลังจากทักทายแล้วนะครับ เราก็มาเล่นกันต่อฮะตอนโอ้โหลงข้างหน้าเลยคุณแม่ ขอโทษทีขอโทษทีขอโทษทีนะครับผมโอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นบุกเต็มกำลังฮะเราต้องทำการ ต้องทำการนี่ก่อนนะฮะอ่า มาครับฝั่งนู้นบุกเต็มกำลังเราก็ต้องมีอะไรบ้างไง ฮะ ไปเรื่อยแล้วผมตอนนี้ มาครับโอ้โหเกือบเกือบพลาดไปครับเกือบพลาดไปโอ้โหโดนอีกแล้วโดน sniper ครับ ผมโดน snipe นะจากปืนปืนเขาเลเวลสิบห้านะตัวละคร วาเลล่านะครับ อืมเห็นแล้วเห็นวิธีกระสุนแล้วนะ เห็นแล้วค่อยไปครับค่อยไป ค่อยไปครับเจอหนึ่ง ฟันมาครับ โอ้โหต้องให้เพื่อนช่วยเก็บฮะ เอ๊ เหมือนแกจะเล่น sniper นะเหมือนแกจะเล่น sniper นะฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะครับเหมือนจะลุม sniper นะครับ ไปครับไปไปดิครับก็มาดิครับ มาดิ reload ก่อนนะ reload ก่อนเจอแล้ว snipe หนึ่ง ไปครับไปครับเอาวางระเบิดไว้ตรงนั้นเหรอจ๊ะ เออเดี๋ยวพี่ทำให้ดูจ้าว่าเขาเคลียร์ระเบิดกันแบบนี้นะ นะ เนี่ยเห็นไหมเคลียร์ได้สองอย่างเลย เอามาสิจ๊ะ กลับมาวี่หลบเหรอจ๊ะอุ้ยโดนพิษนะผมโดนพิษ ผมโดนพิษแล้วเรียบร้อยเลยแล้วก็โดนปืนซ้ำอีกทีครับ เปลี่ยนตัวดีกว่าเปลี่ยนตัวแล้วไม่เปลี่ยนตัวหรอก sniper เหมือนเดิมเมื่อสาย snipe นี่ว่า แต่อยากมันนะอยากมันมันต้องเล่นหลายๆตัวโอ้โหโดนระเบิดที่เขาวางไว้เฉย อยากมันต้องเล่นหลายตัวนะครับ คุณกิฟคุณกิฟยังไม่ได้ใช้ตัวแดน่านะ ยังไม่ใช้ตัวแดน่าในการเปิดทางให้เรานะครับไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับไปต่อครับ เอาสิ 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 เอาโดนระเบิดมั่วหมดแล้วตอนนี้ ไม่ได้เปลี่ยนระเบิดมาให้มันนี่หว่า ซินโดมดีกว่า ผมขออนุญาตใช้ซินโดมนะ อยากไฟแบบ เออ วิ่งไฟระยะสั้นบ้างอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ไหวจริง เจอตัวมีเกาะนะครับ ซินโดมยิงไม่เข้านะ โมเสสอะ โมเสสเขามีเกาะแล้วเขาพังอะไรได้สักอย่างน่ะใช่ไหมสักอย่างนะปืนไม่ใช่ Spitter นะ อย่างเด็ด เด็ดจัดเลย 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 เอ้าวางไว้ข้างหน้าเนี่ย เอ้ามาครับ มาต่อครับ เอาได้อยู่ มากลัวที่ไหน ก็ไม่ได้เกรงใจหรอกนะ sniper ดีกว่า sniper ดีกว่า ผมมันสาย snipe สาย snipe ก็ต้องแบบนี่หน่อย ไปครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาครับ เอาเครื่องไปเรื่อยแล้วผมอะ โมโห เดือดเลือดขึ้นหน้า เลือดเข้าตาแล้ว มา เดือดแล้วตอนเนี้ย ต่อยไปเราให้ไปแล้ว โอ้โห จริง เนี่ย ไม่ อ่า วางดักไว้ตรงนั้นอันนึง เอ้า งง เอาเห็นแล้ว แดนหน้ามาแล้วครับ แดนหน้ามาแล้ว เอาแล้วครับ เห็นแล้วครับ เปิดแล้วครับ เปิดแมปแล้วครับ เห็นแล้ว เปิด เห็นแล้ว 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 รู้ละ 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 อุ้ย มาข้างหลัง โดนพิษด้วย ปาดคอด้วย เรียบร้อยเลย ระเบิดโดนทำลายไปด้วย แหม แน่นอนจริงครับ ฝั่งนู้น ฝั่งเราก็ แหม ถึงจะเป็นทีมเป็นด่านถนัดนะ แต่ถ้าเจอแบบชุดใหญ่ๆอย่างนี้ก็ไม่ไหวงั้นนะครับ เห็นนะ พ่ายแพ้ไป เวลานะครับ โดน โดนบีบด้วยเวลานะครับ ตอนนี้ นี่ ก็ขอบคุณมากครับ ตะกี้ใส่ชุดตะกี้คุณไบอันใช่ไหม หรือเปล่า <laughs> ได้คุณไบอันนะ แกสายโหดนะ คุณไบอันนะ จาก จากกัมพูชานะครับ แต่แกน่าจะไม่ไหวแล้ว นี่ คนนี้คุณเล่นยอดเยี่ยม ไปครับ ใครเชิญทีมมาเดี๋ยวนะ มันเป็นทีมของแคลนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปดูที่เพื่อนนะ ดูชัดทีมว่าโอเคไหม Let's go seven โอเค ไปครับ มา เอาต่อเลยนะครับผม ตอนนี้กด กดรอกดแบบนั้นไว้ก่อนเลย คุณคนนี้แกไม่อยู่แล้วมั้ง ใช่แล้วแม่ เดี๋ยว ให้คุณหลี ให้คุณหลีเป็นเฮดนะครับ อ่า ให้คุณหลีเป็นเฮดแทนนะ โอเค เดี๋ยวคุณปุ๊ก คุณปุ๊กชวนผมจังเลยตอนนี้ คุณปุ๊กผมมีทีมแล้ว ขอ ขออภัยนะ มาควบคุมครับ ตอนนี้ได้คนใหม่ๆคนนะครับ เป็นววลาวลาโดสวลาโดสอย่างนี้เหรอวลาโดโซวลาโดโซอย่างนี้เหรอ อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ อ่านไม่ค่อยถูกนะครับ ภาษาพวกที่ไม่ อ่า คุณกิฟมาในชุดไดอาน่านะครับ ตอนนี้มาคุณกิฟในชุดไดอาน่า น่าจะเปิด อะไรให้เราเห็นได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ผมพยายาม พยายามจะดักนะครับ อ่า แล้วก็ซุ่มต่อไปครับ แต่ตรงนี้เรารู้กันแล้ว ผมไม่ดักแล้วดีกว่า ผมไม่ดักแล้ว ผมจะ โอ้โห ผมโดนล่อด้วยสเน็กนะ เด็ดจัด ตัวนี้เด็ดจัด ผมไม่อยากจะดักอ่ะ ผมอยากจะไปไฟเลยอ่ะ แต่ผมจะมีตำแหน่งไฟของผมอยู่อ่ะ ดูเขายิงมาเป็นชุดเลยนะ ตึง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 นะ ยิงมาเป็นชุดเลยนะ ผมมีตำแหน่งดักของผมอยู่นะครับ ถ้าเขาไม่รู้ ขอให้ฝั่งนู้นไม่รู้นะครับ แล้วขอให้รู้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ <laughs> ว่าตำแหน่งดักของผมคืออยู่ตรงไหนนะ เออเนี่ย รถมาเฮ้ย แอบก่อน วางไว้หน้าประตูเนี่ยแหละ ดักครับ ดักครับ เรียบร้อยครับ ดักต่อนะ ดักได้อีกหนึ่งครับ การกลวยครับ การกลวยงงครับ ตอนนี้ ยังมองไม่เห็นผมนะ ผมไม่ ไม่ ไม่โชว์ตัวให้เขาเห็นนะ เดี๋ยวก่อน พวกเขาเยอะ พวกเขาเยอะ เดี๋ยวรอซุ่มดูอยู่ครับ ซุ่มดูอยู่ เห็นผมแล้วหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ เอาทีจ้า เอาทีจ้า รอผมสักล่วงเลยครับ <laughs> มาดักไกลเกิน ไปรวม แน่ แก้แค้นคืนได้ แสดงว่าวิ่งมาทางที่ผมวางระเบิดไว้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคุณ กิฟต์นะครับ ผมมาคุณไบรอันนะครับ ตอนนี้ ผมมาคุณไบรอันนะครับ อ่า พยายามเปิดช่องนะครับ ผมพยายามเปิดช่องนะ หาช่องอยู่นะครับ อุ๊ย โดนระเบิดตัวเอง ทำไมมัน มันเฟี้ยงไม่พ้น อ๋อ มันต้องยืน มันต้องยืนนะทุกคน ถ้าจะเฟี้ยง เฟี้ยงระเบิดไอ้นั่นน่ะ ไอ้ระเบิดมืออะ แล้วอยู่หลัง barrier barrier นะครับ เราต้อง ต้องยืนนะครับ เนี่ย ไม่งั้นจะกลายเป็นศพหัวแบะอย่างนี้นะ เห็นนะ โอเคนะ เนี่ย มันต้องแบบต้องยืนนะ เอาโอเคครับ คุณกิฟมาอยู่ตรงนี้ละ ผมมาอยู่ใกล้ๆดีกว่า คุณกิฟเปิดทางให้นะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วไป ไปเพื่อนส่องต่อครับ ช่วยผมหน่อย support ผมหน่อย มาครับ เดี๋ยวผมจะ อืม เรียบร้อยไปครับ เดี๋ยวผมมา ต่อไปเดี๋ยวคุณเจอเดวิดครับผม ผมเอาเดวิดลงบ้างละ แต่ระเบิดที่ผมใช้อยู่เป็นระเบิดฟันนะผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ระเบิดฟันเนี่ยมันแบบ นั่นหน่อยนึง ไปครับ มา ก็มาดิครับ นะ ไม่เคยมีเราผมมาเล่นแบบซึ่งซึ่งหน้าผมชอบตอด เออ สะใจดี แวบติดพิษไปเรียบร้อยติดพิษไปเรียบร้อยผม ต้องพยายาม นี่มาก่อนนะนี่มาก่อนนะติดพิษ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 นะแก้แค้นได้ครับ แก้แค้นได้นะ ตรงไหนไม่รู้หรอกแต่แก้แค้นได้ เอาละไปอุ้ยพิษอ่ะมันตายมันต้องปล่อยพิษมาในตัวนี้ รุนแรงจัง ดักนี่ นะ ดักไปครับ วิ่งมาแถวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็โดนลูกเนี้ย <laughs> ดักไปฮะ ไม่เป็นไงล่ะเนี่ยมาแล้วมาแล้วก็ใส่ครับเอาให้แบบนี่ก่อนตอดไปก่อนนะ นี่งง เอางง ฟันไปรีโหลด โอกาสสุดท้ายอันแน่ เอาครับ ไม่ครับ เอาอีกครับ เดวิดครับผม ผมเดวิดเดวิดครับโอ้โหแต่ไม่ทันแกเหมือนกันแกสับมาหลายดอกสับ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 อย่างเงี้ยนะ ไปแล้วรู้แล้วขอเกิดใหม่อีกที โอ้โห แหม นะ ผมก็มี basic นะเล่นแบบอย่างเงี้ยแต่ผม ผมอยากจะฝึกอะผมอยากจะฝึกตัวเองนะครับให้ sniper ผมเด็ดๆเลยอะเอา เอาครับเจอ sniper ครับ จะจะไปล่อ sniper ก็โดน ลูกไอ้นี่โอ้โหอะไรเยอะแยะมากมาย ทำไมงั้นไป snipe นะรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายตอนนี้ ตอนนี้ตาสุดท้ายนะ ต้องทำไม่ได้นะเสียงเสียงเราชัดเจนมากเลย ดักแล้วเล็งแล้ว หลีครับคุณหลีครับคุณหลีนะ ช่วยคุณหลีครับไป support คุณหลีนะไปครับ ต้องชนะครับตอนนี้ต้องชนะ ได้แล้วครับไป หันกลับมายิงไง โอ้โหโอ้โหโดนปาดคอโชว์แต่ชนะ <laughs> เอาไปต่อจ้าสักครู่นะเดี๋ยวดูโฆษณาสักสักครู่นะครับผม เอาละครับก็กลับมากันอีกแล้วครับตอนนี้ เอาแป๊บนึงนะแป๊บนึง อ๋อโอ้โหมวยหมดตอนนี้เน็ตมันแหลกนะครับเน็ตผมแหลกนะโทษทีนะโทษทีนะครับโทษทีนะครับเน็ตผมมันแหลกจริง เน็ตผมมันแหลกจริงนะครับต้องโทษทีนะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยนะ เน็ตผมมันแหลกนะครับ ไปครับลุยต่อครับ โทษทีครับโทษทีครับคุณลี มามาต่อเลยนะครับ นะครับผมคนได้ เคลียร์ควันนะ เคลียร์ควันก่อนโอเคควันหายแล้วระเบิดเขาอยู่ฝั่งนี้นะระเบิดเขาอยู่ข้างหน้าด้วยนะ อ่า โอ้โห ฝั่งนี้มาครับ วิ่งมาทับระเบิดไหม เกือบโดน แต่ไม่โดน ระเบิดใครกันแน่ ระเบิดเรานี่หว่า <laughs> ฝั่งนู้นจะเป็นสีเขียวหรือเปล่า นะ เอาครับ ตอนนี้แต่มันโดนอีกรอบเน็ตมันกระตุกกันเน็ตมันแหลกจังเลยนะ อัดอัดไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวแน่นอนนะ เดี๋ยวได้อัพแรมแน่นอนแล้ว โบนัสออกเดือนนี้นะ โดนแน่ครับ แรมชุดใหม่ ตอนนี้ที่ใช้อยู่นี่ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ อืม เอา เอา ใกล้เกินนะครับ ใกล้เกิน sniper ยิงไม่ถึง ยิงไม่ได้นะครับ ใกล้เกิน sniper บอกว่าฉันมองไม่เห็นนะจ๊ะ คุณไบอันช็อตไปนะครับ มาฮะ อ่า เห็นเงาของ คุณ อุ๊ย ขอโทษ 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 ผมจะเคลียร์ระเบิดนะครับ คุณไบอัน ผมขอโทษ คุณแม่นะ I'm sorry นะครับ มิสเตอร์ แบน I'm so sorry นะ I'm sorry I'm sorry I'm very sorry เลย ผมจะเคลียร์ ผมจะเคลียร์ควัน เร็วๆผมจะเคลียร์ควันนะครับ แต่กลายเป็นว่า กลายเป็น เนี่ยทำผิดพลาดนะ ไม่เป็นไรฮะ ให้แกไปปฏิบัติภารกิจแกฝั่งนู้นนะครับ รอวอนะ ออกมา ปุ๊บจุด A นะฮะ จุด A เดี๋ยวผมดักไว้นี่สักอันดีกว่า นะ แล้วไปจุด B ต่อ นี่ผมดักนี่ต่อนะครับ ระเบิดใครไม่รู้ละ ทำลายก่อน เออ นะ ทำลายไปแล้วนะครับ ระเบิดใครไม่รู้หรอก ไปดิ ถ้าเป็นระเบิดพวกเราน่าจะนั่นอยู่ เอ๊ะ ยึดจุดสิ เอาละครับ ประจำตำแหน่งครับ โอ้โห ข้างหลังมาครับ เสียบคอเลย ข้างหลังมาเสียบคอเลย กลายเป็นศพ นะ <laughs> ผมเนี่ยศพ <laughs> ไปหาเพื่อนดีกว่าว้ายอยู่ไม่ได้แล้ว ไปหาเพื่อนว้ายเพื่อนอยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่จ้า เจอแล้วคุณแม่นะ ไปคุณแม่นะครับ เอ่อ เจอระเบิดดักไว้นะครับ โอ้โห ฝั่งนี้มาสามคนเลย มา มา มาวิ่งมา โอ้โห มา มาล่อมา <laughs> โดนระเบิดเขาล่อนะครับ <laughs> เอาแล้ว เดี๋ยว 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 อันนี้ขอ อันนี้ขอนี่ อันนี้ขอแบบนี่นะครับ อ่า คุณกิฟต์นะครับ ชื่นชมคุณกิฟต์นะครับ ขอบคุณนะครับผม นี่ มาคุณกิฟต์นะครับ ไปครับ คุณกิฟต์ ซ้ายครับ นี่ซ้ายก็มานะ ไปจ้า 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 อาร์ พี จี เหรอจ้า อาร์ พี จี หรือ อาร์ พี จี หรือ อุ้ย โดนอะไรอ่ะ โดนดูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดวิดมาอีกรอบนะครับ ปืนนี้ผมไม่ได้อัพอ่ะเป็นปืนแบบนั่นๆหน่อยผมอัพแต่ sniper นะครับ ไอ้ปืนแบบปืนปืน Assault Rifle หรือว่า เอส เอ็ม จี หรือว่า Machine Gun นะผมไม่ได้อัพนะ ผมไม่อัพเลย ไม่อัพเลยจริงๆครับ ตอนนี้ผมเนี่ย เรียบร้อย sniper แรงสุดที่ผมอัพมานะ นะเรียบร้อย <laughs> นอนเป็นศพนะ นะตายในสนามรบนะครับ กลายเป็นศพของทหารนะ <laughs> นะเขาเขาเคยสอนมาว่า ตายในสนามรบเป็นเกียรติของทหารไม่ใช่หรอกตายในสนามรบน่ะเป็นศพของทหาร <laughs> โอเคนะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะครับ Thank you very much นะ for watching my channel นะ on GoftGrab Video เอ่อ ก้อบแก้บ Channel on YouTube นะครับ โอเคนะ ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ